ข้อ 17 บ้านใครอยู่สวนสาธารณะก็สวนสาธารณะมันสวนแหละเป็น ของบ้านเราเนาะ เรียนตัวครับลง บ้านใครอยู่ใกล้กองขยะ ก็กองขยะทั้งหมดนั่นแหละเป็นของบ้านเราคนเดียวเลย ข้อ 17 นะ ทำความเข้าใจน้อง ทำทั้งสองแบบให้เป็นครับ แล้วน้องก็สังเกตดูนะว่าคุณครูแต่ละท่านเนี่ย จะทำวิธีไหน วิธีแรกก่อนเรียงดีกรีใหม่จากมากไปหาน้อย ข้อ 17 พร้อม ดูเฉลยใช่ 14 ลบ 5x มันเปียกครับโทษทีไอ้ยาแต่ไปพ่นน้ำเพิ่ม 14 ลบ 5x ขออภัยด้วยนะครับลบ x กำลังสองครับเรียงดีกรีใหม่ เรียงดีกรีใหม่ครับบอกดีดู ลบ x กำลังสอง ลบ 5x บวก 14 ดึงเครื่องหมายลบออกมาครับ คนแรกเหลือ x กำลังสอง บวก 5x เห็นไหมกับเครื่องหมายตรงข้ามลบ 14หลังจากนั้นก็คิดเหมือนเดิมเลยอะไรคูณกันได้ลบ 14บวกอะไรได้ 5ก็คือบวก 7 กับลบ 2กลายเป็นลบวงเล็บเปิด x บวก 7 x ลบ 2น้องแก๊กทีเดียวพี่แก๊กแก๊กได้เหรอ นี่ คือคำตอบแบบที่หนึ่ง ต่อไปคำตอบแบบที่สองนักเรียนอย่าไปเรียนดีกรี เหมือนที่พี่แบงค์สอนนะนักเรียนแยกเลย เนี่ยเดี๋ยวคุณครูที่มันจะพูดไง น้องครับได้ ตรงนี้แยกมาเป็น x กับ x ก่อน เห็นไหมมันมีที่มาที่ไป ตรงนี้ ให้มันได้เลข5มันต้องต่างกันอยู่5มันก็คือ2กับ7อ่ะ7กับ2ก็ได้อ่ะ x คูณ2ได้ 2x ใช่ไหมนักเรียน7คูณ x ได้ 7x ใช่ไหมนักเรียน แต่บวกกันต้องได้ลบ 5x ใช่ไหม ตัวที่มากกว่าต้องติดลบการที่ตรงนี้ติดลบนักเรียนนะ7ต้องไปบวกลบ x และตรงนี้มันจะไปบวกเมื่อ หน้า x เป็นบวก เห็นไหม นี่ใครตอบแบบนี้เป็นวิธีที่2เก่งมาก ทีนี้เหมือนเดิมครับพี่อธิบายว่าทำไมแบบนี้กับแบบนู้นถึง ถึงอะไร ถึงเหมือนกันพร้อมนะเอาฟังนะน้อง7บวก x พี่สลับที่เป็นอะไร สลับที่การบวกเป็น x บวกอะไร7ลบ น้องอันนี้พี่ใส่ไว้นะพี่จะดึงลบออกมา กลายเป็นลบของ x ถูกไหมจากเดิมลบ x ก็กลายเป็น x และตอนนี้จากเดิม2กลายเป็นอะไรลบ2มันหามากเลยเหรอ หามากเลยเหรอ เอาบวกคูณลบได้อะไรฮะลบ โคตรหาเลยเหรอ โอเค เรียบร้อยโรงเรียนวอ แค่นี้นะเดี๋ยวพี่อธิบายซ้ำอีกทีนึงตรงนี้พี่อยากให้น้องเข้าใจน้องไม่ต้องรีบหรอกตรงนี้พี่รู้ว่าน้องให้ทำไมตรงนี้เนี่ยนะครับต้องอธิบายช้าๆเดี๋ยวพี่อธิบายเหมือนเดิมเลยแต่ข้อที่48อีกข้อหนึ่ง บนกระดาษที่จดให้เสร็จนะ หลังจากจบข้อ48แล้วเตรียมหนังสือขึ้นมาเดี๋ยวพี่จะสอนโจทย์ปัญหาสมการสักข้อสองข้อนะ เร็วบนกระดาษรีบจด ให้แอคเหมือนเดิมไม่ได้เลย ปีน ไม่ไงแต่นี่เขามากเลย
ชอบ
มันข้ามท่าเหมือนใครอ่ะพี่เกอร์ ไม่รู้เลยนึกไม่ออกเลย
อยู่ๆก็ทำเฉยๆทำทำไมวะ
อยู่ๆก็ทำเนี่ย มันช็อต มันต้องมงเดียวคือ เต็มตัวครับ ข้อ48เอาวิธีแรกเรียงดีกรีก่อนแล้วดึงลบนะ เรียงดีกรีก่อนแล้วเป็นลบดึงลบออกมา98ใครตอบถูกทั้งสองแบบเก่งมาก เท่าไหร่ ลบของ y กำลังสอง ลบของ 7y ไม่เขียนเครื่องหมายหน้า98คือบวก98 ดึงลบออกมา เครื่องหมายในเล็บกับเป็นตัวข้าม ลบของ y กำลังสอง บวก 7y ลบ 98น้องอะไรคูณกันได้ลบ 98บวกแล้วได้ 7ถ้าน้องคิดไม่ออกน้องก็ต้องแยกตัวประกอบ กลายเป็น 49 7 7 49 เห็นไหม14คูณ7ได้ 98 ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นลบของ y บวก 14คูณด้วย y ลบ 7แบบนี้ นี่คือคำตอบที่ 1คำตอบที่ 2นักเรียน ไม่ต้องเรียนอีกทีนะนักเรียนแยกเลย14กับอะไร7ทันไหม y y y คูณ7ได้ 7y 14คูณ y ได้ 14y โอเคนะครับ เท่านี้ มันจะต้องบวกกันแล้วได้ลบ7ใช่ไหมตัวที่มากกว่าก็ต้องติดลบ การที่ตัวนี้จะติดลบ 14y ต้องเป็น 14คูณลบ y การที่ตัวนี้จะเป็นบวก 7y ต้องเป็นบวก y คูณ7ได้บวก 7y เนี่ย ทำไมแบบนี้กับแบบนี้ถึงเหมือนกันพี่ทำให้ดูซ้ำ14บวก y ที่สอนน้องแล้วว่าสลับที่การบวกเป็น y บวกด้วย14ได้ วงเล็บใหญ่เปิดลบดึงออกมา7ลบ y ดึงลบออกมาจากเดิมลบ y กลายเป็น y จากเดิมบวก7กลายเป็นลบ7บวกคูณลบได้ ลบ y บวก14คูณ y ลบ7แบบนี้เลย โอเคครับทีนี้เอาหนังสือขึ้นมาครับ